สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวนี้จะมา
สุดท้ายครับผู้ตัดสิน ให้สเปนชนะลักเซมเบิร์กไปศูนย์ประตูต่อศูนย์
สอนวิธีจับดินสอกันนะคะ แบบที่นี่จับอันดับแรกเลยนะคะแบบที่หนึ่ง
คืนฟอร์มสดหลังจากนัดที่แล้วสะดุดแพ้มานะครับสวีเดน
ก็คือจับแบบนี้
ส่วนคู่อื่นอ่าสเปนนะครับส่วนผลคู่อื่นครับสวีเดน
นะคะ แบบที่สองค่ะ
ชนะลิเชนสไตน์ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับสวีเดนในเสื้อเหลืองครับ
แบบที่สามค่ะ
ก็เอาชนะได้ตามคาดนะครับยูเครนชนะมาซิโดเนีย หนึ่งศูนย์รัสเซียเสมอมอลต้า
นะคะ แล้วก็ แบบที่สี่ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง ลิทัวเนียแพ้สโลเวเนียศูนย์สองเบลารุสแพ้สโลวาเกีย
จะจับอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วก็ ค่อย
หนึ่งสาม และก็ออสเตรียชนะมอนเตเนโกรหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
อย่างนี้ นิ้วหนึ่งกดอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกนิ้วหนึ่งก็ทำแบบนี้
คืนนี้ยังมีแข่งขันกันอีกหลายคู่นะครับ
เขียนนะคะ แล้ววิธีที่สี่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็วิธีที่ห้าค่ะ
มาดูโปรแกรมถ่ายทอดสดทางช่องสามนะครับโปรแกรมถ่ายทอดสดคืนนี้ทางช่องสาม Family
ก็เพื่อนนะเพื่อนเพื่อนนี้นี่จับ
มีคู่คาซัคสถานพบเช็กเริ่มเตะถ่ายทอดในสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับเริ่มเตะห้าทุ่ม
นี้ จับมือซ้ายค่ะที่ที่ห้าแล้วนะ
ส่วนคู่ดึกถ่ายทอดสดพร้อมกันตีหนึ่งอีกสามคู่ครับช่องสามอนาล็อกไอซ์แลนด์พบไอ
ก็จะมาบอก แค่นี้แหละค่ะ
พบกับฮอลแลนด์นะครับช่องสาม Family เวลส์พบกับไซปรัสและช่องสามเอช
อยากอยู่กับเพื่อนเพื่อน
ดี นอร์เวย์พบกับบัลแกเรียสามคู่หลังนี่เริ่มเตะ
แต่ไปละบ๊ายบาย ไว้
ตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งเป็นต้นไปนะครับ
จะมาอัปเดตใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาต่อกันที่ผลกีฬาอื่น